คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมได้อยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มีอัตราการแตกของเกมมาจองเวหนึ่งเข้ามาแล้วนะก็วนๆสลับอยู่สองเกมได้ทั้งปีทั้งชาตินะนะ มีอัตราการแตกกันมาอยู่สองเกมนี้ก็จัดกันสองเกมนี้ก่อนจองหนึ่งจองสองเนาะเดี๋ยวจองสามก็ไปตามทีหลังแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อยู่ฝั่ง พี จี ด้วยนะทุกคนนะจองสามนะ ก็ถ้าใครที่อ่าสนใจเนาะอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคเรื่องต่างๆเนี่ยก็อ่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเนาะคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมอยู่ตรงคอมเมนต์นะตรงแสดงความคิดเห็นนะทุกนะไปกดกันได้เลยไม่ใช่ว่ารอท้ายคลิปแล้วไปดูกันไม่ใช่นะทุกนะกดตอนนี้ได้เลยอะ ไปเข้าเกมกันดีกว่า วันนี้มาสองร้อยบาทนะเริ่มกันแบบ เอาง่ายๆเลย bet สาม auto สิบนะ ปกติเราจะจะเน้นเป็น auto เป็นหลักอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนเนี่ยก็เปิดมา auto ตลอด ไม่ค่อยจะมีแบบเอ้ยปรับ bet สูงกดมืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ auto เหมือนเป็นการล้างหน้ากระดานไปก่อนแล้วจากนั้นก็ไปลุ้นดวงเอาตามมีตามเกิด <laughs> ว่าเราว่ามันจะไปในทิศทางไหนเนาะ แต่ก็อุ่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ตามอัตราการแตกกันมาด้วยนะครับผม ก็คือช่วงนี้ อ่าตัวกลุ่มเนี่ยคนก็เยอะมากเยอะมากตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยก็รีบกันนิดนึงนะครับผม เผื่อว่าเอ้ยตัวกงตัวกลุ่มเต็มมาแล้วนะนะจะมาเสียดายทีหลังว่าเอ้ยไม่ได้เข้าตัวกลุ่มอะไรเงี้ย ก็ตัวกลุ่มนี้เนี่ยมีมีอัตราการแตกแจ้งเข้ามานะทุกช่วงเวลาด้วยนะแล้วก็มีหลายค่ายเกมด้วยเผื่อว่าใครที่เอ้ยอาจจะไม่ได้ชอบทางฝั่ง พี จี อย่างเดียวอาจจะไปชอบ พี พี Joker Relax อะไรเงี้ยเยอะแยะ เนาะก็ตามได้แล้วนะไม่ได้มีแค่ฝั่ง พี จี เนาะ แล้วก็ตัวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มถาวรนะนะอันนี้บอกก่อนเลยหลักๆสำคัญเลยคือกลุ่มถาวรนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นรายเดือนหรือเปล่าสามเดือนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะถาวรนะ ก็คือสามารถแบบ เข้าตัวกลุ่มครั้งเดียวคือดูอัตราการแตกยันจบชีวิตได้เลยนะครับ <laughs> ยันจบชีวิตได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ bet หนึ่ง auto สิบไปหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าเริ่ม bet สาม bet สองมาเนี่ยเอ้ยไม่มี combo เลยทุกนะ ยังไงห้าจุดแถวสองโอ้ยเงียบมาก สงสัยต้องกดมือแล้วมั้ง auto ก็ไม่มา ไล่ bet ก็ไม่ไปนะทุกนะ <coughs> อ่ะกดมือหน่อยแล้วกัน สวย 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 <laughs> กดไปกดไปมันเหมือนเริ่มซวยแล้วนะ <coughs> โหนี่แปดสิบบาทนี่เรากดมานี่คือ ไม่ได้มีตัวแบบคอมโบที่มาทดแทนจากเงินที่เราเสียไปเลยทุกคน ปกติจองหนึ่งเนี่ยมันจะกินมาแบบ อ่าสักนิดสักหน่อยแล้วมันก็จ่ายขึ้นมาละ สงสัยวันนี้ดูอาการแล้วน่าจะเกมไวแล้วนะ นี่ประมาณสองวันละเราเกมไวเอ้ยแต่รอบรอบที่แล้วเราเล่นได้นี่ทุกคน ใช่ไหม จองอะไรนะจองสองหรือเปล่าที่เราเล่นได้แต่ว่ากำไรก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็พอเล่นได้แหละ วันนี้ก็กลับมาตามจองหนึ่ง น่าจะโดนแดกตามสเต็ปเจ็บตามสไตล์นะทรงนี้ ไอเราก็ ทุนน้อยไง นะพอมาเล่นจองหนึ่งก็ลำบากเลยก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ ฮะน่าจะหมดแน่ๆดูจากทรงละ โอ้ ถ้ามันมีให้ซื้อฟรีเกมนะไม่จะซื้อให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เสียดายที่มันไม่มี เออมาแล้วเว้ยหนึ่งร้อยบาทยังไง ยังไง <laughs> เล่นตั้งนานกำไรไม่ได้ คือตอนนี้เราต้องไล่เบ็ดหนึ่งกันไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวคิดดูอีกทีก่อนนะดูดูตามความเหมาะสมแล้วกันว่าเอ้ยหน้ากระดานวันนี้เนี่ยมันพอที่จะ เขาเรียกว่า เติมเพิ่มหรือเปล่าถ้าหมด หรือว่าควรจะพอก่อนก็กลายเป็นอ่าคลิปเรียวคลิปสั้นกันไปเลย <laughs> เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้น่าจะทำเป็นคลิปเรียวดีกว่าทุกคนเออ แม่งทำแบบคลิปนานๆแล้วรู้สึกลำบากใจเหลือเกิน นะทำเป็นคลิปเรียวคือหกสิบวิจบไปเลยทุกคนนะ จะได้เลยเสียเราเล่นเป็นคอนเทนต์ไปเลย <coughs> เดี๋ยวสองออโต้สิบ ยี่สิบบาท ผมว่าเกมไวจริงนะเนี่ยทุกคนนะ หรือว่าเดี๋ยวเราเติมเพิ่มอีกหนึ่งร้อยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า หนึ่งร้อยบูทเออ หูยมาอยู่ สวยงาม สวยงาม อูหลังๆนี่บอกเลยว่าทุนน้อยเล่นยากแล้วนะใครที่ อ่าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่า เตรียมเผื่อไว้สัก สองถึงสาม เท่าสมมติว่าเล่นหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย ก็ลองเตรียมไว้สัก สามร้อย สี่ร้อยอ่ะเผื่อไว้เลยทุกนะเผื่อไว้เลยดีที่สุด <coughs> เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเล่นทุนหนึ่งร้อยเฮ้ยเราอาจจะแตกตั้งแต่หนึ่งร้อยหรือว่าโดนแดกตั้งแต่หนึ่งร้อยเลยก็จะได้เติมเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มาปั่นต่อ แต่ถ้าที่ดีผมว่าทีเดียวจบเลยดีกว่าเรานะสามร้อยจบๆไปเลย ก็คืออ่ะ ฝากสามร้อยเล่นเลย นะอย่างน้อยเนี่ยมันมันมีทางเลือกในการปรับบงปรับ bet ได้มากกว่า มากกว่าเราเล่นทุนน้อยๆอะไรเงี้ยแบบ bet สามก็เล่นได้ bet ห้าก็เล่นได้อันนี้แนะเป็นแนวทางแล้วกัน แต่ไงเนี่ยหลักๆที่สำคัญมากกว่าทุน หรือว่า เทคนิค ก็คืออัตราการแตกตัวนะอัตราการแตกเป็นหลักเลย ยังไงเนี่ยก่อนจะเล่นหรือว่าจะตามเกมอะไรเนี่ยทุกนะ หรือว่าทุนอันดับหนึ่งวะ เราต้องเราเราต้องให้อัตราการแตกก่อนแล้วกันเผื่อว่าบางคนทุนน้อยไงอาจจะมีแบบสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ตามอัตราการแตกกันมาก็มีโอกาสหมดเหมือนกันเนาะ ก็ให้อัตราการแตกเป็นอันดับหนึ่งไปก่อนแล้วกัน อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ที่คนพูดแล้วนะ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าทุนไอ้ทุนแม่งเป็นหลักดิทุนมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอัตราการแตกก็หาได้อะไรเงี้ยแต่ผมว่า อัตราการแตกมันไม่ได้หาง่ายเหมือนเขาเรียกว่าการแบบหาเทคนิคอะทุกนะเออเทคนิคทุกคนสามารถ search ใน YouTube ได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยเทคนิคเกมนั้นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่อัตราการแตกเนี่ยมันจะมีเป็นเฉพาะทุกคน มันจะมีเป็นเฉพาะช่วงเวลาเฉพาะเวลานู้นเวลานี้อะไรเกมนู้นเกมนี้ค่ายนั้นค่ายนี้นะก็จะจำกัดก็ อยากให้ทุกคนลองไปตามดูสำหรับตัวกลุ่ม Bonus Time เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันก็ลองไปตามดูนะ มันชื่อว่ากลุ่ม Bonus Time เนาะก็ เอาจริงๆอะถ้าเข้ากลุ่มนี้มาแล้วนะไม่ไม่ต้องไป search หาใน YouTube เลยนะว่าแบบเฮ้ยมีเทคนิคเกมนั้นเกมนี้อะไรเงี้ยถามในตัวกลุ่มได้เลยนะครับผมเพราะว่า ก็พี่ๆเพื่อนๆเนาะทุกคนเนาะก็อยู่ในตัวกลุ่มกันเยอะเยอะมากๆทุกคนนะเยอะแบบ โอ้ คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แล้วนะคนคนที่อยู่ในกลุ่มนะรอดูตากันแตกเนาะก็คือคนเล่นจริงๆนี่แหละคนเล่นเหมือนกันเลยนะครับผม ก็ลองถามในตัวกลุ่มได้ว่า มีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง อัตราการแตกเกมนงเกมนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อว่าแบบเอ้ยเราตามช่วงเวลาไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วเราไม่เห็นเนาะ ก็เผื่อว่าเขาจะบอกได้ว่าเฮ้ยเกมนี้น่าเล่นอะไรอย่างงี้ในช่วงนี้แล้วนะ ก็นี่แหละผมตามมาจองมาจองไปตามเกมอื่นอะไรเงี้ยคือปกติหลักๆผมเล่นมาจองอยู่แล้วนะมาจองหนึ่งจองสองจองหนึ่งจองสองสลับอยู่แล้ว ที่มีโผล่เกมอื่นเนี้ยอย่างต้นไม้ทองบ้างอ่าสาวถ้ำบ้างเกเรอะไรเงี้ยอันนี้ผมเล่นตามตัวกลุ่มนะคือตามกระแสแหละในตัวกลุ่มคือเขาเล่นเกมอะไรกันได้ก็ไปตามเกมนั้น นะส่วนมากส่วนมากจะเล่นแบบนั้นมากกว่า <coughs> เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในตัวกลุ่มเนี่ยไม่มีกระแสเกมอะไรมาเลยเนี่ยเราก็ ก็กลับไปเล่นมาจองเหมือนเดิมมาแล้วนะคือคิดอะไรไม่ออกก็บอกมาจองไว้ก่อน อ่า แต่พอให้ในตัวกลุ่มเริ่มแบบขยงขยับมาแล้วเนี่ยมีอ่ามาจองหนึ่งจองสองแบบ เฮ้ยน่าเล่นนะอะไรเงี้ยมีสาวถ้ำน่าเล่นนะลักกี้เนโกะอะไรเงี้ยก็ เออเราก็ไปตามได้เราก็ไปตามเขานั่นแหละนะส่วนมาก หรือไม่ก็เราเราเป็นคนบุกเบิกก็ได้แล้วนะแบบไปตามเกมตลาดน้ำเฮ้ยช่วงนี้แม่งตลาดน้ำเล่นได้เว้ยเล่นไปสองสามเกมกำไรมาว่ะก็ไปส่งแนะนำในตัวกลุ่มเออเผื่อว่าเฮ้ยเขาจะแบบได้ตรงได้ตามอะไรเงี้ยนะก็ช่วยเหลือกันไปนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่ว่าให้เราไปหาเองนะ ในตัวกลุ่มเขามีอัตราการแตกแจ้งมาให้เนาะแจ้งมาให้ก็ไปใครจะตามอัตราการแตกหรือว่าจะตามคนในกลุ่มก็ได้ นะครับผมแต่ผมแนะนำว่า ดูเวลาดีๆนะดูเปอร์เซ็นต์สูงๆเลือกเกมที่ คนเล่นเยอะหรือว่ารีวิวเยอะนะ อันนั้นคือ work ที่สุดละ อ่ะทุกคนดูจากอาการวันนี้แล้วไม่น่าจะมา นี่คือเราไล่ bet หนึ่ง bet สองมานานมากนะแต่ว่า ไม่มี combo combo เลย ลุงนี้น่าจะเอาทุนสามร้อยมาจบๆตั้งแต่แรกแล้วนะเอามาประมาณสองร้อยกว่าบาทกดไม่กี่ทีก็หมดละ แล้วเราไม่ได้เริ่มกันที่ bet bet แบบ bet พอดีกับกับทุนนะทุนนะ bet สาม bet ห้าอะไรเงี้ย เล่นกันแต่ bet กระจิกกระจ้อย แต่ว่าก็ดีนะนะเน้นเป็นการไล่ bet ไปก่อนก็ดีกว่าเราไม่ได้ เอ่อไม่ได้มีการไล่บงไล่ bet อะไรบางคนเนี่ยเอาทุนเข้ามาเยอะก็จริงแต่ว่าไล่ bet ไม่เป็นเนี่ย ก็หมดเร็วเหมือนกันนะหมดเร็วมันมันมีอัตราการแตกกันมาเล่นแบบนั้นก็หมดเร็วเหมือนกันแบบ ทุนห้าร้อยทุนพันอย่างเงี้ยไปเล่น bet โอ้โหสี่สิบห้าสิบสามสิบเงี้ยกดแป๊บเดียวก็หมดละอ่ะทุกคน หมด อันเนี้ยหมด หมดจริง ก็เหลือห้าสิบสามสตางค์เนาะก็วันนี้ก็เสียไปไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าเราก็ได้มาหลายรอบแล้ววันนี้ก็เสียบ้าง เดี๋ยววันหลังก็กลับมาเอาใหม่นะกันนะครับผมนะจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม